สวัสดีครับทุกคนมังสวิรัตินะครับ วันที่สิบไหม น่าจะวันที่สิบนะครับ ดูตัวอย่างน่ากินไหม นะครับ วันนี้มาเป็นวิดีโอหน่อยดีกว่านะครับนี่ผมซื้อเลยผมไม่ได้ทำเอง นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะไป มีไข่ต้มนะครับ น่าจะเป็นไข่เป็ดนะสามใบนะครับ ใบละแปดบาทนะครับ ก็มีผักบุ้ง นะครับ ผัดผักบุ้ง แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวหอมมะลิ นะครับ ข้าวนี่เราจะซื้อเป็นแถวเป็นก้อนสามก้อนสิบบาท ซื้อมาสองชุด ก็กินทั้งวันนะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆ ถามว่าจริงๆกินไข่ต้มกับผักบุ้งก็ได้นะ แต่ว่าผมจะมีน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มอันนึงเอาไว้กินกับไข่ต้ม เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำปลาเลย นะครับ นี่คือง่ายๆ รอดไปหนึ่งมื้อ แล้วก็อีกมื้อนึงจะเป็นผัดผักเหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดู นะครับ นี่คือ มังสวิรัติวันที่สิบนะนะครับ ภารกิจแรกของเราก็คืออยากจะลองดูก่อนว่าสามสิบวันจะเป็นยังไง จริงๆใจผมเนี่ยผมอยากกินให้ได้ทั้งเข้าพรรษาเลย นะครับ แต่ไม่รู้จะรอดไหมก็เลยเดี๋ยวลองดูทีละสามสิบก่อน นะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากินตอนทำงานเนี่ยมันอาจจะรอดเพราะว่าเวลาเลือกน้อย แต่ถ้าวันไหนที่ว่างจริงๆเนี่ยอันนี้จะยากเพราะว่ากิเลสเยอะนะครับ วันนี้ผมไปเดินในซอยจรัญสี่สี่แล้วก็เจอร้านน้ำเต้าหู้เปิดใหม่มันก็เลยลองไปซื้อดูนะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีเต้าหู้ซื้อน้ำเต้าหู้หนึ่งแก้ว ปั่นกับถั่วห้าสีแล้วก็เออซาลาเปาไส้ครีม
เราต้องสนับสนุนนะครับ ร้านสุขภาพมาทั้งทีเราก็จัดไปหน่อยนะครับ ก็ให้เขาแนะนำเขาแนะนำเป็นถั่วน้ำเต้าหู้ปั่น ถั่วห้าสี ไม่หวานนะครับ ผมก็ใส่ท็อปปิ้งสองอันก็คือแปะก๊วยกับวุ้นมะพร้าว นะครับ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงบ้าง มีประโยชน์แน่นอนดู แปะก๊วยลดคอเลสเตอรอลได้นะ ป้องกันมะเร็งเห็นไหมวุ้นมะพร้าวช่วยอะไรช่วยขับถ่าย อ่าอ่านทันแค่นี้เอาง่ายๆเลยนะครับ ร้านออร์แกนิก น้ำเต้าหู้บ้านฉัน เป็นไงครับ ดูผมซื้อถือของเต็มเลยน้ำปั่นยังไม่ถึงฟิตเนสเลยละลายละต้องเอาไปแช่เย็นแล้วก็กินใหม่ แล้วก็ซื้อซาลาเปาไส้ครีมมาหนึ่งลูกนะครับ กินไปฉ่ำๆนะครับ นี่ก็คือหนึ่งวันสำหรับมังสวิรัตินะครับ เมนูต่อไปก็มีนะ เดี๋ยวบอก วันนี้เอาเป็นคลิปวิดีโอไปก่อนครับ